สวัสดีครับ เอ้ยอย่าเพื่อที่พบกับงาจะคาลาวิแม่เลย ขอชิทะกะหมูติกะเลเลเลโกไลโกเชกะกะติลาสิ งาติเคแพนิชาอือชู มุยลาเจ้าอีกะอือเจ้าเลงาตะลาเจ้านาวสเล เลงาจะคาลาวิโย อา这说你啥嘞？你开药呢？这说你啥咩？โอ้ งากะคาปายาโอ อาปุสติคาปาเล งากะเชไหนกาลุเซปุนนากะสุมา มุยลาเจ้าเลยก็เอเจ้าเลยงาตะลาเจ้าให้ดอลงะ อา这个我你啥药呢？你开药呢？这我你啥？โอ้ชนี่เลยปาเกที่เคยอลแม่ปาเก ปาเกอยู่แม่เธอเลยปาเก นะจ๊ะ อาโลโลโลคือดอกให้ยาเลยสติข้า มันกูชิหรอ
โอ้จะได้เคแพ้กันไล่แค่ของเราไม่เลยเฉย ช่วยเลย อาจจะแม่ไล่แค่กันหรอ
โอ้โถที่เคเลยเราย่อมถึงแม่เลยพูดแบบ ปาเกะ ถ้าอย่างนั้นก็ย่อเราแม่เลยจะเค เอาจะเคได้ก็โจจ้ากันเลย ที่เคว่าคือเปียอะไรเคยอเราที่หัวชา เอาที่เคเคที่ก็เลยที่จะเคแค่ว่าที่ตับเปียอะไรให้เลย เรามาจากไหนที่ก็เลย เอาเจอจะไปขาดเชี่ยวเลย ที่แต่สกุลอยากช่วยเราจะไปเข้าที่แท้กู ถ้าเคแค่ก็เลยสมมาลองของว่าสุดเลย ปาเกะปาจ้ากับเชลแม่ ที่ปอดักกาโลจะเพื่อชาเลยดักกาโลกับ ดักกาโลกับดักยาลแม่เลย นี่ดักกาโลกับ งาชา งาไงแล้วก็ดักกาโลกับขอเลย
ดักกาโลดักยาแม่ผักกูดสวยงามมากนะครับพี่น้องนี่ ผักกูดนะครับสวยงามมากดักกาโลดักยาแม่เช งาสาเกียวว่าเจ้าว่าคันเลยเลยเชไม่ยาเว
ทีเลยดักกาโลกะ มุยลาจาแล้วจะจะดักจาโล น้อยหน่วยที่สิลอยเลย นี่ กาเจ้าวางาสาเกียวกาเจ้าวาเดียวคันเลยเชเลย ไม่ยาเว
ติป่วยเจ้าหล่อที่กูกาลอแม่เลยกูชื่อหล่องาสาขาไปเลย ปาเกะกากาลอแม่ ปาเกะกากาแม่ เห็น ไฟดักจ้า